สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ Side Story กลับมาแล้วค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาเช่นเคยเลย ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube RMUTP Live ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ สำหรับรายการของเราในวันนี้เกริ่นหัวกันไปแล้วนะคะ เห็นจากภาพหน้าปก เราจะมาพูดถึงกลิ่นกันค่ะ กลิ่นที่ว่านี้ก็คือกลิ่นแก่นั่นเองนะคะกลิ่นแก่เกิดจากอะไร ทำไมบางคนอายุยังน้อยๆอยู่ แต่ว่าก็เริ่มมีกลิ่นกันแล้ว กลิ่นตัวค่ะคุณผู้ฟังคะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่บอกถึงอัตลักษณ์ แล้วก็ภาพลักษณ์ของเราได้เหมือนกันค่ะ หลายคนนะคะก็เลยให้ความใส่ใจมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาความสะอาด หรือการปรุงกลิ่นหอมตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ แต่ว่าโดยธรรมชาติของเรามนุษย์แล้ว จะมีกลิ่นเฉพาะตัวมาตั้งแต่เกิดของแต่ละคนเลยค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามช่วงอายุ เนื่องด้วยปัจจัยหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีในร่างกาย อาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวัน รวมไปถึงกลิ่นจากเสื้อผ้า หน้าแล้วก็ผมนะคะ ที่เราแต่งองค์ทรงเครื่องกันมา และในบางคนก็จะมีกลิ่นอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้นึกถึงความแก่ชรา หรือที่เราเรียกกันว่ากลิ่นแก่ ถึงแม้ว่าจะอายุน้อยก็ตามค่ะกลิ่นคนแก่หรือว่าที่บางคนเรียกกันสั้นๆนะคะว่ากลิ่นแก่นั้นจะเป็นกลิ่นหวานอ่อนๆนะคะผสมกับกลิ่นสาบเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลที่ไม่ใช่กลิ่นเหงื่อหรือว่ากลิ่นตัวที่เหม็นเฉาๆนะคะที่เกิดจากแบคทีเรียหรือว่าการขาดสุขอนามัยที่ดีซึ่งโดยปกติแล้วนะคะเราก็จะเริ่มมีกลิ่นแก่กันตั้งแต่วัย สี่สิบ ปีขึ้นไปแต่ส่วนมากเราจะคุ้นเคยกับผู้สูงอายุนะคะบ้านไหนที่มีคุณตาคุณยายเราก็จะรับรู้ถึงกลิ่นเลยนะคะว่าจะเป็นกลิ่นเฉพาะของคุณตาคุณยายเวลาที่เรากลับบ้านนะคะไปเจอกับท่านค่ะเราก็จะรู้สึกคุ้นเคยกับกลิ่นแก่ของคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่ากันใช่ไหมคะแต่ว่าบางคนเนี่ยเริ่มจะมีกลิ่นตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเลยแต่ว่าบางคนอาจจะมีกลิ่นแก่ก่อนวัยได้แล้วก็มักจะไม่ค่อยได้กลิ่นของตัวเองค่ะจะรู้ก็ต่อเมื่อมีคนรอบข้างมาบอกเท่านั้นซึ่งตามหลักทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะก็เชื่อกันว่าสาเหตุหลักๆของกลิ่นแก่เนี่ยเกิดจากสารประกอบกลิ่นนะคะที่ชื่อว่าทูเนโนลนะคะทำปฏิกิริยากับแบคทีเรียบนผิวหนังของเราซึ่งกระบวนการนี้ค่ะก็จะเริ่มพบตั้งแต่ผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้เรานั้นเริ่มมีกลิ่นแก่จากตัวเรานั่นเองค่ะเนื่องจากว่าผิวหนังของเรานะคะผลิตไขมันมากขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของต่อมไขมันทำให้มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสะสมอยู่บนผิวหนังมากขึ้นค่ะในขณะที่ระบบขับถ่ายของเสียนะคะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพก็เลยทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์นั่นเอง โดยกลิ่นแก่นั้นไม่ได้เกิดกับคนอายุเยอะเท่านั้นค่ะ หลายๆคนเนี่ยในวัยเลขสองหรือว่าเลขสามต้นๆ ก็อาจจะเริ่มมีกลิ่นในลักษณะนี้เกิดขึ้นได้แล้ว ซึ่งปัจจัยก็มาจากหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ บางคนเนี่ยอาจจะมีกรรมพันธุ์ที่ทำให้ร่างกายผลิตเจ้าสารทูเนนอลนะคะ ได้มากกว่าปกติ หรือว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน หรือว่าโรคตับ โรคไต ซึ่งโรคปัญหาเหล่านี้เองนะคะ ที่ส่งผลต่อระบบการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ก็เลยทำให้เกิดสาร ทูโนเนนอล ได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพที่ไม่เพียงพอค่ะ ถึงแม้ว่ากลิ่นแก่จะไม่ใช่กลิ่นที่สกปรกนะคะ แต่ว่าการที่เราดูแลสุขอนามัยไม่ดีพอนะคะ มีการสะสมของเหงื่อไคลแล้วก็เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้ว มาร่วมกับสารอนุมูลอิสระในร่างกาย ก็อาจจะเป็นเหตุให้เกิดปัจจัยกลิ่นแก่ที่เด่นชัดมากขึ้นนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นพฤติกรรมการใช้ชีวิตก็มีส่วนเหมือนกันค่ะ การที่เรารับประทานอาหารที่มีไขมันสูง มีน้ำตาลสูงที่มีกลิ่นแรงนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ แล้วก็ความเครียด ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เองนะคะ ก็จะส่งผลต่อการทำงานของร่างกายแล้วก็เพิ่มสารอนุมูลอิสระที่เป็นตัวเร่งให้เกิดกลิ่นแก่ได้นั่นเอง แต่ว่าเราก็สามารถแก้ไขปัญหากลิ่นแก่ก่อนวัยได้นะคะ หรืออย่างน้อยก็ช่วยลดทอนกลิ่นแก่ให้เบาบางลงไปได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างที่ทำได้ไม่ยากจนเกินไปค่ะ หากว่าใครที่เริ่มสงสัยแล้วนะคะ ว่าเอ๊ะเนี่ยเรายังอายุไม่มากเลย ทำไมกลิ่นเริ่มแปลกๆไปแล้ว คนรอบข้างก็เริ่มทักกันบ้างแล้วค่ะทีนี้เรามาลองดูกันนะคะว่าเราจะแก้ไขกับปัญหากลิ่นคนแก่ได้ยังไงกันบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ ให้เรารับประทานอาหารที่มีแมกนีเซียมแล้วก็ซิงค์สูงค่ะ อย่างเช่นอาหารทะเลนะคะ อย่างปลาทูน่า หอยนางรม เนื้อแดง ไข่ ดาร์กช็อกโกแลต เมล็ดฟักทอง เมล็ดเจีย แล้วก็ธัญพืช ซึ่งสองแร่ธาตุนี้นะคะ ก็จะเข้ามาช่วยปรับฮอร์โมน แล้วก็ลดกลิ่นตัวบางอย่างไปได้ การดื่มน้ำมากๆค่ะ นอกจากจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับร่างกายแล้วนะคะ ยังจะช่วยขับของเสียทางเหงื่อแล้วก็ปัสสาวะได้ด้วย ช่วยเคลียร์สิ่งตกค้างต่างๆในร่างกาย แล้วก็ช่วยเพิ่มความคลีนสะอาดให้กับร่างกายได้ด้วยค่ะ ซ่อนกลิ่นแก่ด้วยกลิ่นหอมค่ะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่โลกใบนี้ของเรานั้นยังมีตัวช่วยที่เพิ่มกลิ่นหอมให้กับร่างกายได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม น้ำปรุง น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้ากลิ่นหอมๆค่ะ หรือว่าแม้แต่ของใช้ส่วนตัวอย่างสบู่ลดแบคทีเรีย สบู่กลิ่นหอมติดผิว หรือว่าจะเป็นบอดี้ออยล์ค่ะ ก็จะมาช่วยเพิ่มความหอมให้ติดผิวได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเครื่องหอมเหล่านี้นะคะ ก็จะอาจจะช่วยกลบกลิ่นของคนแก่ ไม่ให้ไปเตะจมูกคนรอบข้างได้อยู่บ้างเหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถต้านกลไกของร่างกายได้นะคะ ในการผลิตทูโนเนนอลนะคะ แต่ว่าก็ยังพอมีวิธีบ้างนิดหน่อยนะคะ อาจจะไม่ใช่วิธีที่ง่ายมากนัก แต่ว่าก็อาจจะช่วยป้องกันกลิ่นแก่ได้อยู่บ้าง ถ้าหากว่าเราทำตามนี้ค่ะ อันดับแรกเลยให้ลดอาหารกระตุ้นกลิ่นแก่ ด้วยการลดการบริโภคอาหารมันๆทอดๆ รวมไปถึงลดการกินแป้ง น้ำตาลที่จะส่งผลให้ร่างกายผลิตไขมันออกมามากขึ้นค่ะ แล้วก็เร่งกระบวนการออกซิเดชันของไขมันบนผิวหนัง นำไปสู่การเกิดกลิ่นแก่ นอกจากนี้แล้วนะคะ ควรลดการกินของหมักดอง อาหารรสจัด เครื่องเทศ อย่างเช่นสตอ กระเทียม แล้วก็หอมแดง เพื่อที่จะช่วยกระตุ้นกลิ่นตัวโดยรวมค่ะ แล้วก็อาจจะเพิ่มผักผลไม้ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เกรปฟรุต ส้ม มะเขือเทศ บรอกโคลี ผักใบเขียวต่างๆเป็นประจำ เพื่อเป็นการช่วยเพิ่มกำลังการกำจัดสารอนุมูลอิสระในร่างกายค่ะ รับประทานอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้าสามนะคะ อย่างเช่นปลาทะเลน้ำลึก น้ำมันปลา เมล็ดแฟลก เมล็ดเจีย วอลนัท น้ำมันถั่วเหลือง เพื่อเป็นการช่วยลดการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ เมื่อช่วยลดภาวะความเครียดออกซิเดชันในร่างกายโดยรวม ก็จะช่วยลดการเกิดทูโนเนนอลลงได้เหมือนกันค่ะ รวมถึงการรักษาความสะอาดในร่างกายด้วยนะคะ ด้วยการอาบน้ำเป็นประจำ อย่างน้อยวันละสองครั้งช่วงเช้าและเย็นค่ะ และก็หมั่นเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวทุกๆสามวันนะคะ เพื่อเป็นการลดการสะสมของเชื้อโรค ทำความสะอาดเสื้อผ้าที่สวมใส่ให้ดีนะคะ ไม่ใส่ชุดซ้ำๆโดยไม่ได้ซัก และไม่ใส่เสื้อผ้าที่มีความอับชื้นที่จะก่อให้เกิดกลิ่นอับได้ ดูแลสุขอนามัยด้านอื่นๆนะคะ อย่างผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน ผ้าห่ม เครื่องนอนทุกๆชิ้นนะคะ ควรหมั่นทำความสะอาด ซัก ผึ่งแดด หรือว่าอบฆ่าเชื้อโรคอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อเป็นการช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบขับของเสีย และระบบไหลเวียนโลหิต พร้อมทั้งช่วยลดการสะสมของสารพิษที่ทำให้เกิดกลิ่นแก่ค่ะ งดสูบบุหรี่นะคะ เพราะว่าควันบุหรี่นั้นเต็มไปด้วยอนุมูลอิสระที่ก่อให้เกิดภาวะเครียดออกซิเดชัน เป็นตัวเร่งให้เกิดสารทูโนเนนอลนะคะ ที่เป็นสาเหตุหลักของกลิ่นแก่เลย อีกทั้งสารเคมีจากบุหรี่นะคะ ก็ยังส่งผลเสียต่อระบบไหลเวียนเลือด ทำให้มีการสะสมของของเสีย แล้วก็กลิ่นมากยิ่งขึ้น สุดท้ายพยายามไม่เครียดนะคะ ซึ่งความเครียดนี้เองค่ะ เป็นตัวกระตุ้นการเกิดอนุมูลอิสระในร่างกายของเรา ส่งผลต่อฮอร์โมนแล้วก็การทำงานของต่อมไขมันได้เป็นอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นห้ามเครียดนะคะ และถึงแม้ว่ากลิ่นคนแก่จะเกิดขึ้นตามกลไกของร่างกายแล้ว ส่วนมากเนี่ยก็ไม่ใช่กลิ่นที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับจมูกใครสักเท่าไหร่นะคะ เพียงแค่ว่าถ้าหากมีกลิ่นแก่แล้วทำให้เราดูมีอายุเท่านั้นเอง ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่สบายใจในจุดนี้ได้ แต่แนะนำเลยนะคะว่าอย่าไปเครียดกับกลิ่นคนแก่มากเกินไปดีกว่าค่ะปล่อยใจไปจอยๆนะคะ ไปตามวิถีธรรมชาติ เพราะว่าหากเรายิ่งเครียดเนี่ยก็อาจจะทำให้ยิ่งดูแก่ขึ้นไปอีกก็ได้ ถ้าหากว่าใครเริ่มมีปัญหากลิ่นแก่ก่อนวัยนะคะ ก็ลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ เพราะว่าก็มีหลากหลายวิธีเลย ที่จะช่วยลดปัญหาการเกิดกลิ่นแก่ได้ ส่วนใครท่านไหนที่ยังไม่มีกลิ่นแก่นะคะ ก็ลองนำวิธีป้องกันการเกิดปัญหานี้ไปลองใช้กันดูได้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมรักษาความสะอาดสุขอนามัยของตัวเองให้ดี แล้วก็อย่าเครียดออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะดีต่อสุขภาพร่างกายของเราในหลากหลายด้านด้วยกันค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาสำหรับฝนและ Side Story แล้วค่ะ ครั้งหน้าจะมีเรื่องไหนมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางการติดตามของมหาวิทยาลัยของเราด้วยนะคะ ที่สามารถจะติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ ของมหาวิทยาลัยของเราได้ผ่านทางเว็บไซต์ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือจะเข้าไปอัปเดตข่าวสารได้ผ่านทาง Facebook RMUTP เอฟ บี ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาสำหรับฝนและ Side Story แล้ว ครั้งหน้าจะมีเรื่องไหนมาอัปเดตให้ฟังกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ